ขอดูนี่ก่อนนะ อยากรู้มากเลยอ่ะ เอ้ยเราลองมาเดาว่ามึงจะเห็นตัวละครใหม่ไหม
อ่าตัวละครใหม่เหรอ
เออตัวละครใหม่อ่ะมึงว่าเจอปะ
ก็ อ่าก็เดอะฮักต้องมา <laughs> เดอะ Hulk Thor สักคนเนี่ยต้องมา
กูอ่ะใจจริงอยากให้ The Hulk เป็น grappler นะเว้ยเพราะมันใช้ท่าเทพกระจอกได้ใช่ไหม แต่แบบปกติ
อืม
The Hulk มันจะเป็นตัว bruiser ไหมฮะแบบพวกแบบกันซีซีทุบแรงๆกระโดดทุบอะไรเงี้ย ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนอันนี้หรือเปล่า
น้ำตบเพื่อผิวดูกระจ่างใสจากแม
ขอบคุณครับ แต่มันบอกว่าเป็น เอ่อ beginner guide นะ น่าจะพวก gameplay อะ ถ้าเล่น Guilty Gear มาพวกมึงดูมึงดูอาจจะรู้นะเทียนนะ อาจจะโป๊ะเลยนะ
ใช่ไหม
อาจจะโป๊ะเลยใช่ ดูเสียงหน่อย
皆さん、こんにちは。
สวัสดีครับ
MARVEL Tōkon Fighting Souls ディレクター、パチこと
มาเวลโทคง
บ้าเลยสอง
関和人です。この後の映像では、基本操作やゲームルールをご紹介します。
อ่า แม่งแค่ art เมื่อกี้ก็รู้แล้ว Arc System Work นะครับ
また開発中のですが、
อืม ข้างหลังเลยเฮีย
น้อง
世界初試飲を出展します。
เออเฮ้ยนี่ไง อี วี เอ็กซ์ for First Time Evo เมื่อกี้
ใช่
皆さんの試飲を
มันจะเปิดให้เล่นอีโว
เออ
楽しみにしています。
กูไม่ได้ไปจ้ะ
ご覧ください。
ลง Evo ก่อน
ดูนะครับ
ทู เอ็ก เค โอ ได้ยังไงวะ
อืม
Arc System
เอ้ยโอเคลงลงเหมือนกันลงเหมือนกันลงเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเค
อ่าลงเหมือนกันลงเหมือนกัน
โอเค
ขอดูหน่อย โฟร์ วี โฟร์ ของมัน mechanic แบบไหน
โอ้ อ่า
อ่ะ มันบอกว่า
บทวิทอเกต
มีสี่ตัวละครก็จริงแต่ทุกตัวใช้เลือดเกรดเดียวกัน ก็โอเคนะ เพราะว่ากูรำคาญที่แบบว่า
เออลำลำคาญ
ต้องมาตีทุกตัวเหมือนแล้วก็บอลไฟเตอร์เซตอ่ะ อืม อันนี้ก็โอเค
อ่าอ่าอันนั้นมันแย่อยู่
อืม จบเลยเนาะ จบเลย ใช่ จบ จบเลย จบเลย
โอเค
อุ้ย มึง ท่านี่มัน
อัพ
uppercut ดี พี แสดงว่า Captain America แม่งคือโชโตจริงเหรอวะไอ้เหี้ย
มันมีดีพี
กัปตัน all-rounder all-rounder แน่ๆแต่โชโตไหมไอ้เหี้ยคือท่าเนี้ย ใครเล่นเกม fighting มาโชริวเคนแน่นอน โอเค แล้วน่าจะเป็น
เออ
ก็คงมีไอเฟียมนะไม่รู้กันว่าเราดูกัน
โอ้ยแม่ง Iron Man ไม่บล็อกพิผลิตเลย
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยูเลเวลเฮียโทนี่
ทำไมเสียงกัปตันดูคุณวะโกโจปะฟังใหม่ดิมึงฟังใหม่ดิมึงฟังใหม่
ไหนไป เออใจใจใจกูเจอกับตลก
ใช่ไหมโกโจมะ โกเมนอาบาไนอ่ะ
โอ้ Iron โทนี่อยู่ไอโม
อันนี้คืออะไร Assemble Gate
อะไรคือ assemble โอ
อ๋อ เกต assist เกต
้
assist เกต assist เกต assist
assist โอเค แม่งเลย assemble gate อ่า skill gate
skill gauge อี เอ็กซ์ อ๋อ อี เอ็กซ์ เนี่ย โอ้เกมนี้มี อี เอ็กซ์ มึงอาจจะไม่ชินตรงนี้ เพราะมึงไม่ได้เล่นเกมพวก street
อ่า
เกมนี้มีเกต คือ สมมุตินะ ในจอนนี่ใช่ไหมจอนนี่ guilty Gear มึงอะเวลามึง misfire การที่มึงฟันใช่ไหม
อ่า
มึงฟันธรรมดามีใกล้มีไกลมีบนมีล่างใช่ไหมทีเนี้ยสมมุติถ้ามึงอยากจะอ่ะ
อ่า เออ
misfire ล่างก็ได้ ทีเนี้ย misfire ล่างมึงอะสามารถอัปเกรดได้ โดยการใช้เกรดข้างล่าง เออ
อ่าแล้วมันจะกดยังไงเนี่ยถ้าต่างต่างจากเดิมเหรอ
ก็ปกติก็อาจจะกดเพิ่ม
สมมติกูเสียงร่างแปดเงี้ย
มันก็อาจจะเสียงล่างแปดเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้แปดมันอาจจะเพิ่มสักปุ่มหนึ่งขึ้นมา ปกติเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เออแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะพวกเกรดซูเปอร์แต่เกมเนี้ยก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
To perform powerful
เอาโอเคแป๊บนึงกูขอเนี่ย
bottom of the screen,
มันมี uppercut แล้วใช่ไหม
skill gauge.
เออมันมีอยู่
This is
มันมีฮาโดเคนด้วย
โลก
มันมีฮาโดเคนด้วย แม่งคือโชโตจริงๆด้วยครับ Captain America คือโชโตจริงเหมือนที่กูเดาเลย
To perform powerful skills with your
เออ ต้องเป็นตัวละครห้าดาวง่าย
The first round of a
ใช่
ๆแต่เก่ง
match starts off in a two v two format.
เอาไป
มันมีหลอกเฟรมไหมเนี่ยสัตว์
ฮะ
Executing a
ส้นตีนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบอกว่า
successful throw or landing certain special moves in just the right location sends the opponent
เริ่มเกมมาจะเป็นสอง วี สองก่อน อ๋อมึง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 ต้องเปลี่ยนพื้นที่ถึงได้ตัว
อ๋อต้องเปลี่ยนพื้นที่ เอาไอไอเทไทยมันก็ เอ เอฟ เค ยาวเลยทีนี้เพื่อนไม่เปลี่ยน
เออเออ
Format.
ใช่ไหม
Executing a successful throw or landing certain special moves
อ่ะ ดูนะ พอมัน เปลี่ยนฉาก ปุ๊บ ใช่มันเพิ่มขึ้นมาเลยเว้ยมึง
in just the right location sends the opponent flying
เฮ้ยแปลกดีเฮ้ยแปลกแปลกแปลก
โอ้เป็น เป็น comic เลยเมื่อกี้
แปลก
ไอ้ก็ติด เมื่อกี้
and triggers a stage transfer moves in
ไหนวะ ขออนุญาตดูใหม่หน่อยนะ
เมื่อกี้ตัวละครมันจะพูดอะเวลาแบบ
อ๋อ
I'm ready เห็นปะ
I'm ready
sends the
ฉันพร้อมแล้วอะไรเงี้ย
and triggers a stage transition, reuniting you with your third and then fourth ally.
อืม เจ๋ง หมายความว่า
Your allies also meet up
เราสามารถต่อ combo ข้าม
ยิ่งพังกำแพง
map ได้แน่เลย
เกมยิ่งมั่ว
stage corner
นี่ไง แล้วมันก็จะเพิ่มเกรดขึ้นมาเห็นไหม
อ๋อเออ
เกรด assemble มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
or lose a round.
ๆ โอเค
โอเค
When an ally meets up with you, the maximum values
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
for your vital gauge and skill gauge also increase.
วิทัลเกต
Try to get your team together as fast as you can
ได้เลือดคืนเหรอ
อันนี้ระบบ Tekken เห รอ
to reach your team's full potential.
นั่นสิ ไม่แน่ใจ
โอ้โหโอ้โห บูลลี่ชิบหายเมื่อกี้ไฟแบกไฟแบกไฟแบก ไอ้เหี้ย
Controller and arcade stick.
ไอ้คนบูล ลี่
โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 ขอ อนุญาต
medium attack ก็มีเหรอวะ
ขอขอ อนุญาต
Here's a look at the button layouts for both.
กูขอดูหน่อยว่าเกมนี้
medium attack คือโค้สแลนไหม
เออไม่อ่าไม่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นว่าแต่ก็พอได้พอได้ มันมี light
จัมบ็อกครัสบอล
medium heavy อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย โอเค เกมนี้กูว่ามึงไม่น่ากดท่ายากเพื่อน รู้ไหมตรงไหน
เหรอ
เพราะปกติถ้าเป็น
ยังไง
Street เขาจะมี เตะเบาถึงเตะหนัก ต่อยกะ ต่อยเบาถึงต่อยหนัก
โอ้โห
นึกออกไหมแต่อันเนี้ยมันมีแค่
พ่อหัว
light medium heavy ซึ่งเป็น attack แล้วมันมีคำนี้ quick move เห็นไหม quick skill quick assemble quick dash กูคิดว่า
อ่าอ่า
quick skill น่าจะเป็นกด <coughs> กดเพื่อใช้ skill คิดเลยว่าอาจจะไม่ยากคิดคิดว่าใช่ใช่อาจจะผมเยอะแต่ดูก่อน
อาจจะกดไม่เยอะ
ดูก่อนดูก่อน
Controller and arcade stick.
ขอดูก่อน
Please keep in mind that these are just the
Assemble เคลื่อนตีได้เลยดูจากชื่อแล้ว
กูคิดว่างั้นนะ
default layouts, but feel free to mix things up
แต่ example อันนึงมันก็คือเกรด assist นะ
to come up with a custom layout that suits your needs and playstyle.
เออเนาะ
นี่ไง
โอเค
ปรับได้ปกติ
ผู้ชอบหน้า
Options, such as the
ยู ไอ อันเว้ยมันดูมีความเป็น comic ดีอ่ะ
เออ U U ยู ไอ มันดู comic อ่ะ เออ ยู ไอ มัน
เออ
also be available.
ดูเด่นมากเลย ยู ไอ มันอ่ะ
Feel free to take a screenshot here and start considering a layout that works for you.
อ่าฮะอ่าฮะ
Basic moves.
โอเค มามามาดู
อ่า
basic move
And right directional inputs
อ่า move forward
forward อยู่แล้ว
move your character forward or backward.
หลัง เกมนี้กันก็น่าจะเฉียงหลังอะเนาะ
อ่าฮะ
Inputs perform a jump.
กันก็น่าจะกันหลังเฉียงหลัง ปกติ
Downward inputs perform
crouching นั่ง
เออใช่ไหม
Quickly tap forward twice or press the dash
dash
อันนี้วิ่งเลยได้เนาะ
button to perform a dash.
dash dash dash
กลัววิ่งว่ะ เอาเหรอ
อ๋อมาถึง Captain America กูไม่แน่ใจว่าเกมนี้ตัวละครการ
เออ Captain America
dash จะเหมือนกันหมดหรือเปล่าโน่ไหมแบบ dash ก็คือ dash เลยวิ่งก็คือวิ่งเลยไม่รู้เหมือนกัน
แบ็กแดด
And the dash button to perform
โอเคอันนี้กระดึบหลัง ท่าหลบโพเทมคิง
dashes, dashes,
อันนี้บอกภูมิใช้แน่นอน
mid-air.
กูบอกภูมิบอกภูมิ dash บ่อยมึงรอ anti-air เลย
Upward direction during
ตัวละสองครั้ง
โอ้เราไปจำได้
แม่งมันมีความเป็น Guilty Gear หนักมากเลยกูพูดเลย
Tapping down before jumping.
high jump อ่ะ high jump ก็มี
ไฮฮะ
Guilty Gear เลย Guilty Gear ก็ทำได้นะแต่มึงไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมมันมันกดยาก
เออไฮจำนี่ไม่รู้เลย
ถ้าใครไม่รู้
Attacks by inputting
บล็อกอ่ะโอเคเฉียงหลังกดหลังเฉียงหลังปกติ
มาบล็อก
while standing, performs a
เพลเพล
แตนบล็อกอ่ะฮะ
down and back, performs a
perfect เหรอ
โอเค crushing block
crouching
โอเคเฉียงหลังปกติ
แม่งโทนี่ตัดล่างเมื่อกี้
performs an aerial.
อ๋อเกมนี้กันบทโอ้ Guilty Gear
Three types of normal attacks:
คิวตี้
Guilty Gear
light,
มีมี area block ด้วยใช่ไหม
medium,
ใช่
อ่ะอันนี้
ถ้ามันมีโค้ด heavy หมายความว่าโคตรพอคนเป็น Guilty Gear เราดูนะมีไหมโค้ด slash อะ
Each attack has variations
เอาไม่มีเหรอโอเคโอเคโอเค
while or crouching.
โอเคนี่ตัดล่าง
Also change when combined with directional inputs,
เฮ้ย
such as pressing forward and heavy or down.
Normal attack
เดินหน้าลง heavy อ่ะก็ปกติปกติปกติ
อ่าอ่า
Unique attacks.
คืออ่าอยู่นี่
unique attack
attack
The unique attack button. Perform actions
ฮะเดี๋ยวก่อนนะยูนปกติต้องใช้คำว่า special move นี่
to a character's abilities. Captain America
ฮะ
อะไรวะ
throws his shield in a special trajectory.
ฮะ
Iron Man fires his
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กูว่าเดี๋ยวดูไปก่อนกูคิดว่าอันนี้มันจะเหมือนแกนบู
America throws his shield in a special trajectory.
โอ้ โห
พ่อมึง
Man fires his repulsor blasts.
อือฮึ
Miz Marvel extends her arm to move.
โอเค
Storm creates a gust of wind across the screen.
อ่าฮะ
Star-Lord
เออเออเดี๋ยวออก
<laughs>
in his element gun.
ไป
อ๋อ combine with
Doctor Doom creates a shield
correction direction
against projectiles.
อืม
Some characters'
อุ้ยเฮียท่าโพเทมคิง
feature variations when combined with different directional inputs.
ฮะ อ่ะก็คือเฉียงหน้าเฉียงหลังแล้วกด
อ๋อนี่ไงมันขึ้นอยู่กับ
unique ใช่ไหม
เออกด unique มันจะ
อ่า
Own set of special moves.
อืม
อันนี้ไงอันนี้เนี่ยโอเค
อันนี้คือ special move ใช่ไหม
คล้ายๆแกนบูเดี๋ยวดูจบเดี๋ยวกูบอกอืม
เออเออ
ก็คือเหมือนจะมีท่าพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งเฉยๆคล้ายๆแกนบูแฟนตาซีเวอร์ซัส
You can perform a variety of skills
เฮ้ยกดง่ายแทนไม่ต้องห่วงเลยเกมเนี้ย
directional skill.
มึงแค่กดอันนี้ได้เลยเพื่อน
Press the skill button.
ไม่ต้องเฉียงหน้าเฉียงหลังเยอะเหรอ
ใช่ใช่นี่ไงมันกดแค่ quick skill มันก็ใช้ให้แล้วอ่ะกลายเป็น special move แล้วอ่ะ
Skill.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Pressing the skill
อ๋อเว้ยมันก็
เห็นไหมอย่างเงี้ยเนี่ย
เหมาะผู้เล่นใหม่
อุ้ยเหมาะกับผู้เล่นใหม่
เออเหมาะผู้เล่นใหม่เลย
กดง่าย กดง่ายอุ้ยเชี่ยเขา
คือจะมาเริ่มต้นที่มาวิวทงคงก็คือสบายเลยไม่ต้องไปถึง guilty Gear ก็ได้ถ้าจะฝึกอ่ะ
โอ้ใช่ Guilty Gear กดยาก
อืม
แต่มันสนุกนะโอ้ถ้าอย่างนี้แสดงว่าลูกเด็กเล็กแดงเล่นได้ครับบอกเลย อือหือแล้วกูจะบอกอะไรนะ
เออ
ทู เอ็ก เค โอ ก็กดประมาณนี้เหมือนกันแม่งสู้กันเลยอะ แล้วจะไหวไหมล่ะ ทู เอ็ก เคโอ
เออ
twenty-five skill gauge, but allows you to use the E X version of that skill.
นั่นไง อี เอ็กซ์ อ้าวเกมไม่ใช่ อี เอ็กซ์ ก็คือ Enchant นะ
Extra skill.
อี เอ็กซ์
Skills are not limited to the skill button.
เฮ้ยเฉียงหน้า
Command inputs can also be used to perform
แท็ก มาแล้วว่ะ เฉียงหน้าแท็ก
อ่าโอเค
โอ้มันได้มันได้คุกซีคิวได้เหมือนกัน
สามารถกดธรรมดาก็ได้โอเคสามารถกดเป็น motion ธรรมดาก็ได้
แล้วแต่มึงถนัดปะ
ถ้า ถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นปกตินะปกติถ้าเรากด input แบบว่าเห็นไหมเห็นไหมเฉียงหน้าเฉียงหน้าแทนที่จะกดอันเนี้ย อ่า
อ่า
มันจะแรงกว่าถ้าปกติเกมอื่นนะเกมนี้กู
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Limited to the skill button.
อ๋อ
Command inputs can also be used to perform skills. Skills performed
ดี พี
โอ้โหท่านี้
ดี พี
โอเค ดี พี
command inputs deal slightly
ดี พี
หน้า
more damage.
จริงด้วย
หน้านั่งหน้า
จริงด้วยเหมือนที่กูคิด
อันนี้คืออะไร
ก็คือว่าการที่เรา กด skill โดยการที่เรากด motion เอาไปว่าเฉียงหน้ากด motion ดี พี เอาแล้วก็กดท่าเนี่ย เราจะได้ damage มากกว่าการที่เรากดปุ่มเดียวกับ quick skill อ่า ใช่ปะ
อ่า อารมณ์แบบว่าใช้เกียรติไปเพื่อเป็น skill ที่แบบว่า enchant อีกทีหนึ่ง
ไม่เชิงเพื่อนมึงกำลังจะงงก็คือเห็นคำว่า
เออ
quick skill ไหม
อ่า
quick skill สมมุติปกติ ดี พี มันกดยากใช่ไหมแทนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า ดีพีไม่ยุ่งยาก
กดดูดีพีดีกว่า น่าจะเข้าใจง่าย
C
อ้าวไอ้เหี้ยตรงนะ ดี พี อ้าวมึงเห็นไหม
Command input.
ดูดู ดี พี ดีนะ
Inputs can also be used to perform skills.
ดู ดี พี ดีนะ เห็น ดี พีไหม
อ่า
ปกติกด ดี พี ต้องหน้าลงหน้าลงหน้าใช่ไหมแล้วก็กด Attack
หน้าอ่าหน้าหน้าลงหน้าแท็ก
อืม เนี่ยกดอย่างเงี้ยได้ ดี พี ซึ่งถ้ามึงบอกว่าโอ้กูขี้เกียจกดมันกดยากมึงสามารถแค่กดเดินหน้าแล้วก็กดแค่ Quick Skill ขึ้น ดี พี ให้มึงเลย
อ๋อ
เข้าใจปะ ถ้าแบบว่าโอ้ยกูไม่อยากกดปุ่มนี้มันกดยากแต่กูอยากกดง่ายๆแต่
อ่า
damage จะได้น้อยลงนะโอเคไหมมี หุย ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะ
เออ
สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นแบบว่าขาโจที่แบบชอบกด motion ก็กดนี้จะได้ damage เพิ่มขึ้น โอ้ยเจ๋ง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 
อ่า
โอเคโอเคมัน มันแบบภูมิอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยกด ดี พี อย่างเช่นบางอย่างเงี้ยกด ดี พี ยากใช่ไหมกดเนี้ยได้เลย
เออ
ได้เลย
Skills performed with command inputs
โอเค
deal slightly more damage.
เห็นไหม อันเนี้ยต้องกดลงลงเลย attack ไอ้เหี้ยนี่กดลงแค่ quick skill ออกมาเลย
เออ
Super skills
แล้วมันกดได้ทุกปุ่มไปประเด็น
powerful
ใช่
special moves that cost fifty skill gauge.
อ่านี่ใช้เกียรติไปเพิ่ม
They can
skill
ห้าสิบ
pressing the skill button, medium and heavy simultaneously.
อ๋อเฉียงหน้ากด medium heavy punch ไม่ยากนะ
โอ้
Ultimate skills pack
ไอ้ควายเอ้ย
one hundred skill gauge. They can be
เฉียงหน้าเฉียงหน้าใช่ไหม
pressing the skill button.
โอ้ย Guilty Gear Guilty Gear
หูเฉียงหลังหน้า guilty gear ไอเนี้ย
Guilty Gear โอเค
โอเคได้กด ulti
Medium,
แต่สมมุติถ้ามึงแบบว่าอุ้ยเห็นไหมที่มึงบอกว่าอยู่ฝั่งนี้กดไม่ถนัดมึงแค่กดเดินหน้า Quick Skill ไอ้สองอันนี้ออกแล้วเห็นปะ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจ๋งกูเจ๋งกูเจ๋ง
heavy,
ใช่ไหม
การที่เกม fighting กันอยู่ได้แล้วก็ทำให้คนยุคใหม่เขาเล่นกันง่ายๆสิใช่ไหมล่ะ
ulti ไปหนีแล้วแหละโอ้โห
skills can deal serious damage when worked into a combo.
โอ้ยเท่ อยู่นะ เฮ้ยแต่มันมึงเห็นว่ามึงเห็นป่ะเมื่อกี้
อะไรเนี่ย
Damage
มันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะ
combo.
พอมันกด ultimate อะไอ้เหี้ยมันขึ้นเป็นแบบเนี้ยแบบโอ้โหเท่
โอ้ Sentinel of Liberty เย็ดแม่อิสรภาพเหรอ
ว่ะ ไอ้เหี้ยมันเท่ว่ะ
เสรีภาพ สัญลักษณ์ของเสรีภาพคือฉันยังไงล่ะ
เนี่ยมันกูแนะนำให้มึงเล่นกัปตันแล้วแทนเล่นง่าย
Allows you to perform
โว้ยเอ้ยกูไม่ชอบหน้ามันนะ
pressing attack buttons repeatedly.
<laughs>
Press
Link attack โอ้พอมึงตาย assist
โอ้นี่ดิบูลลี่บูลลี่
a light route combo. This combo
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ลิงมีลิงก์แท็ก
Press light
เดี๋ยวก่อนนะ
allows you to perform a combo by pressing attack buttons repeatedly.
assist ใช้แล้วจบเลยเหรอ แบบ มันมันมืดไปเลยมันต้องมี cooldown นะปกติเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดู
เพื่อนไปเลยเหรอ
Repeatedly to execute a light route combo.
alright
This combo calls in allies to perform a series of attacks before using a skill attack, sending the opponent flying.
อ๋อ string เกมนี้คือกดตับตับตับ ตับเลยเหรอ อ๋อโอเคกลับมาอยู่
โอเคระบบบูลลี่เฮีย
Repeatedly to execute
เฮ้ยมีลิงก์แท็กแบบมีเดียมด้วย
medium medium medium
combo. This combo features a
กลายเป็น combo เลยกูไม่แน่ใจว่าเป็น combo หรือว่า string นะกูไม่แน่ใจว่าถ้าเขากันเราจะสามารถกดตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ได้หรือเปล่าเหมือน Dragon Ball FighterZ แต่กูบอกเลยนะเกมเนี้ยแม่งมีความเป็น
ใช่ไหม
Granblue Guilty Gear แล้วก็ Dragon Ball FighterZ แม่งรวมกัน
Attack
รวมความเป็นอนิเมะ
finishes with a super skill.
ใช่
ไอ้อะ
Press heavy
โว้
อ่า
อ่ะ heavy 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 heavy
repeatedly to execute a heavy route combo. This heavy hitting combo features an extra skill
ปาก โอ้ Sentinel of Liberty
with an ultimate
โอ้ยมันตีเลยป่ะเนี่ย
ulti อ๋อมันเป็น auto combo ใช่ไหมประมาณนั้นปะ
You can choose routes
เออ
auto combo ปะ
midway during the link attack as well,
link attack
such as going from light to medium
เฮ้ย
to heavy. The assist attack in the light route
อ๋อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลูกเด็กเล็กแดงเล่นได้อย่าง เงี้ยบอกเลย
calls in
ง่ายเลยอันเนี้ย
อืม
available on your team.
แต่กูเชื่อว่าถ้าใครอยากจะแรงต้องทำอย่างอื่น
ชอบเนี่ยชอบระบบบุรี Slam Launcher คืออะไรวะ
Press down and heavy near the
กดลงให้วิ่งน่าจะเป็น anti-air ปะ
launch them into the air with a slam.
โอ
ไม่ใช่ว่ะอ๋อเป็นการเสยเหรอ
้
After launching the opponent,
อ่าเขาเรียกว่าอะไร dash attack ที่ชวนชวนบินอะ
เออคล้ายๆคล้ายๆ
ใช่ปะ
to perform a series of
เออ
คล้าย
โอ้โห
follow-up attacks
ๆกูไม่แน่
อันนี้อะไรไม่ใช่เทคละ
with a few
<laughs>
attempts in.
แต่กูไม่แน่ไม่แน่ใจว่า
อันนี้มัน
มันเป็น overhead หรือเปล่าท่านี้เพราะถ้าเป็น Guilty Gear Dash Attack มันจะเป็น overhead ใช่ไหมล่ะถึงมันจะดูเหมือนไม่เหมือน
อืม
overhead แต่มันคือ overhead
To perform a follow-up knockdown, or forward and heavy to trigger a blowback
ซึ่งอันนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
โบแบ็ก
attack.
โอ้โห
ว้าว
Assist.
Assemble Assist
Assemble Assist
Combinations of the assist button and
เช ง
คือ
different directional
อ๋อนี่มันกดด้วย
ไงวะ
can perform a variety of team actions.
เชง Assist แล้วก็เชงได้เลยอะ
อ๋อ assist แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวนั้น ใช่ไหม
Press the assist button
เออ
or assist and forward
Summon First Slot
to summon your ally in the first slot. Press down and
กูบอกกันนะ
ว่ามันด่า
assist to
ภาคเนี้ย
กันตายเนี่ยเลยสี่คนนะเฮียถ้าคนหนึ่งก็
summon your ally.
<laughs>
ยอมเปลี่ยนแล้วเพื่อนอ่ะ
Press back and assist to summon your ally in the third slot.
แต่มันเล่นได้คน เดียวไงเกมเนี้ยมันไม่ใช่เกม tag ไง
You can also swap with your
อ๋อไม่ได้เกมแตก เหรอ
อ่ะ มันเป็นเกม tag ก็จริงคือมันเป็นเกมแบบว่ามี assist ใช่ไหมแต่ว่า <coughs> จากที่ดูอ่ะ มันเล่นได้สองคนครับมันไม่ได้เหมือนเอ่อทูเคโอครับที่เล่นได้สี่สี่เออสี่สี่คน
อ๋อ แล้วแล้วทำทำ
character
ทีมแบบสี่คนนี้ก็คือตัวต้องเยอะหน่อยนะเว้ยกูบอกเลย
by holding the assist the ally.
นั่นแหละ แต่ roster มันออกมาให้ดูแล้วนะ
Alternatively,
roster แรกสามสิบสี่ตัวครับจะไม่ผิด เยอะมากเลยนะ แต่ว่า
อ่าโห
มันมันไม่น่าจะออกมาแบบว่าเกมเต็มออกมาสามสิบสี่ตัว น่าจะเป็น ดี แอล ซี เขาพูดพูดกัน
มี roster แล้วโอ้ยแต่ว่าเยอะอยู่นะสามสี่ตัวนี่มันก็ สองสาม season ของนี่อยู่นะของไอ้ Guilty Gear อยู่นะ
ใช่ แต่กูว่าน่าจะน่าก็น่าจะประมาณ ดี แอล ซี แหละ ไอ้สามสิบสี่ตัวเนี่ย มันน่าจะเป็น ดี แอล ซี บ้าง คิดว่า เพราะว่าถ้ามันจะโพะเดียวสามสิบสี่ตัวเกินไป
You can swap
โหดเกินไป
your ally by pressing the assist button when an assist attack lands or during your ally's standby animation.
ต้องรอ ดูครับ กูไม่รู้
If you've summoned multiple assists, you can tag in the last ally called in.
เว้ย โอ้โห คือมึงสามารถแบบว่าเอาไอ้ซิตรงมัน
A tag cannot be performed
กูบอกกันนะ มึงปวดหัวแน่ วะ
if your lead character or ally are hit by an opponent's attack.
กูด้วย กูไม่ค่อยเซียนพวก tag fighting ไว้เอาจริง
There are various types of
ใช่ไหมมันจะต้องเรียนเยอะหน่อยเ
อืม
assemble assist
กมส่วนใหญ่
ใช่
actions.
แล้วเรียนไม่เหมือนกัน
The assist attacks will change depending on the slot your ally is in.
ใช่ แต่มันน่าเล่นว่ะ What
If an ally is summoned in mid-air or after performing an attack with the lead character.
อื ม ถ้า เรากระโดด assist ก็เป็นกระโดด
When calling an assist while on the ground, the assist attack type is determined by which slot you are calling in.
อือฮึ
An assist summons the ally in the first slot to perform a shooter assist, generally using projectiles. The down and assist input summons the ally in the second slot
อ๋อ มันจะเอา assist ตัวแรกออกมา อันนี้ก็
to perform a vertical assist, generally with an anti-air.
ปุ่มต้องเยอะหน่อยนะ กูบอกเลยต้องตั้งปุ่มเยอะหน่อย เกมแบบนี้คิดว่า
Lastly, the back and assist input
<coughs> ปุ่ม ต้องเยอะหน่อยครับ
summons the ally in the third slot to perform an assault assist, an attack that leverages the unique abilities of that particular ally.
อืม ว้าว
Calling
ข้างหลังนั่นมันลูน่าสนูปะไหนเฮียร้องเพลงอยู่ไม่รู้
mid-air performs an aerial assist.
ไอ้เฮีย
Assemble Rush.
Example รัด
Pressing assist after your lead character lands an attack brings in an ally to
ปัก ปัก
อ๋อ
perform a lunging
เอามาต่อ combo
This costs one bar of Assemble gauge, but it is highly versatile
ใช้ Example Gate
to keep a combo going or to cover for a blocked attack.
โอ้แล้วก็มาต่อ string ได้ด้วยโอ้เป็นล้านแน่ไอ้เหี้ยกูบอกเลย
Is a powerful attack that lets you endure hits from the start of your move and
มาได้ มาได้แบบไม่รู้ จบให้ที่กด น้อยๆอะ
อืม
until just before
Quick Assemble กด
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
your attack lands.
parry เหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้
Overhead
overhead นะเออ
อื
On contact, you can spend your Assemble gauge to perform a follow-up
ม
follow up
attack by pressing the assist button.
อื
Each ally's follow-up attack
ม
โอ้โห
costs one bar of Assemble gauge,
โอ้ โห โอ้โหแต่ว่าใช้เกรดทั้งหมดเลยนะ
but garners stronger effects. The aerial version is a lunging move that tracks to the opponent's position.
โอ้
โอ้คิดหนักแล้วแหละ
Assemble Counter.
มันเข้าได้เยอะเกินแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
Light and back simultaneously to perform
แม่ง
มีแดด ออกด้วย Example Counter เยอะมากเลย
an assemble one bar of Assemble gauge
อุ้ยถึงถ้ามันกดง่าย นะ
and avoids attacks directly before
ทำให้มี assist กดง่ายแต่ว่า
แต่แต่ไอ้ระบบ assist นี่แหละ
performs a counterattack with an ally.
อืมกูว่าต้องมีชั่วโมงเรียนสูงเลยว่ะ
Though, as it leaves you vulnerable if
อืม
ถ้ากูเล่นเป็นต้องทำกูต้องกูว่ากูต้องทำคลิปสอนละไม่งั้น
มันจะมีความที่แบบว่า ทริคดีๆอ่ะ
Pressing a directional
ใช่
ไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่าแต่ก็น่าจะมีคนทำ
and assist
คลิปสอนอยู่แล้วล่ะ
Super Assemble คืออะไรวะ
calls in an ally to perform their super
ฮะ น่าจะเป็นอ่าถ้าไม่ตายประสานกันป่ะ
Super Assemble
The called
นี่ไงจริงด้วยถ้าไม่ตายประสานกันเลยครับ
โอ้ โอ้โห
as the lead character.
เบาแม่มันนี่
Super Assemble can be performed up to two times in a
นี่
Making it an effective option
นี่
capable of unleashing late-range super skills in one
นี่นี่ นี่
โอเท่ว่ะ โอ้โห
fell swoop. It costs fifty skill gauge
โอ้โห โอ้
โอ้โห
โห
so keep an
โอ
เดี๋ยวว่ามีกัปตันต่อด้วย
eye on
้
when you go for it.
โอเคสามอัน
โอ้
Crossover is a
คอ
คอส โอเวอร์
defensive technique that calls in an ally to cut in
เอ่อ cross cut เหรอ
This can be executed by inputting an assist
What the fuck นี่มันเกมที่นี่มันมีกูเริ่มคิดไม่ทันแล้วเนี่ยเยอะมาก
cut in while you block.
มันระบบใหม่อ่ะไอ้ เหี้ย
This can be executed
ก็คือใช้เกรด X n o เพื่อมา
เออ
by inputting a
punish อ๋อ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 มันจะมีความคล้ายๆอ่าบูเบิร์ดหรือ Roman Cancel นิดหน่อยตรงที่แบบว่า สมมติถ้ามันกันอยู่ใช่ไหมแทน
Calls in an
อ่า
แล้วกู แบบ
ally to cut in while
ออกไปแบบออกไปออกไปออกไป
เราไม่เส้นผลักมือออกไป
This can be executed by
ปั๊บ เห็นไหมมันจะผลักออกเฉยแล้วก็เสียเกรดเป็นหนึ่งโอเคโอเค เข้าใจง่ายอยู่
inputting assist and light while blocking, and is a
ก็คือเราใช้เกรด X Combo เพื่อมาแบบว่าออกไปไอสัตว์เอา ไหม
great option to go on the offense,
เออ
แต่กูว่าถ้าศัตรูรู้แล้วศัตรูกันสามารถ
as it lets
punish มึงได้ เหมือนกับ guilty Gear กูเดานะ
interrupt the opponent's
กูเดานะ
เออ
attacks. However, the opponent can counter this
นั่นไงโดย การ
with their own crossover reflect.
กันใช่ไหม
Crossover reflect.
ไม่ใช่
โอ้โหใช้
ต้องใช้ crossover ใส่กันโอ้ถ้าอย่างนี้คือถ้า ถ้ามึงใช้เกรดแบบ โอ้เกรด assist อะเกรดเกรดเอ็กซ์โมเยอะดิมึงมึงโดนนะเนี่ย
Formed
อ่ามันดูมีความเล่นเป็นทีมหนักมากเลยเพราะเกิดว่า
มัน
assist and light
มึงต้องเรียนรู้การคอส
during the opponent's crossover.
การใช้ assist อ่ะ
If you execute
เออ
เกมนี้มันใช้ assist จริง
ใช่ แล้วสมมติมันกูว่ามันเอาไปแก้ทางพวกที่แบบแม่งชอบใช้
ๆเออ
assist spam แบบเฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย แต่สมมติถ้ามึงดู stream บักหาเนี่ยแล้วมันมี assist ออกอ่ะมึงก็โดนเหมือนกันนะ
Crossover reflect
อะไรปะ
perfect reflect อันนี้คืออะไรวะ
at the last moment. This becomes a perfect reflect and
เป็นอย่างอีก
last moment
triggers a counterattack against the opponent and their
โอ้โห
เฮ้ย
มี parry เหรอ parry แบบ
ไม่ไม่
assist เหรอ
มึงสังเกต ดู
becomes a perfect reflect and triggers a counterattack
แล้ว assist ของฝั่งตรงข้ามหายไปเลยครับ หายไป
against the
เฮีย
เลยเห็นไหม
opponent and their ally.
โหแม่งอุ๊ยเกมน่าสนุกว่ะเกมน่าสนุกว่ะเกมน่าสนุกว่ะไอ้เหี้ย
เออ ร้อน โดนแล้วร้อนวัว
You execute
ร้อน assist หายโดนแล้ว ร้อนแน่ๆ
is quite
เออ
มึง
but if successful, it prevents
นี่มีแก๊ปเหรอวะ
แล้วฝั่งโอ้โหแล้วมันแบบมึงดูอีกทีนึง
to execute perfect reflect is quite challenging, but if
แล้วถ้าสมมติ นะ เฮ้ยเอากูออกมาปุ๊บแล้วถ้าฝั่งตรงข้าม
successful,
กดกันได้อีกก็คืออย่างนี้เลยปะ
player from summoning assists for a duration, giving you the upper hand.
โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะใช่ ไหม
This mechanic can be tough to master, but give it a
เออ
เมื่อกี้ ถ้าแก๊ปกัปตันนะ
shot to get a hang of the controls.
อืม
แม่งกัปตันแม่งโชว์ตัวไอสัตว์แล้วมึงรู้อะไรไหม
ไหนวะ
ถ้าเขาออกตัวอย่าง gameplay guide ในวันนี้หมายความว่าใน อีโวสักสองสามวัน อาจจะมีตัวอย่างตัวละครใหม่โผล่มาใน MARVEL Tōkon เว้ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเปิดตัวในงานอีโวแสดงว่ามีโอกาสเปิดตัวละคร
เออ มึงคิดว่าใคร
กูว่ายังไงอเวนเจอร์ต้องมาก่อนแฟนตาสติกโฟร์อาจจะต้องเป็น ดี แอล ซี ว่ะ
อืม กูก็กูว่า The Hulk เลยอะกูว่า The Hulk มาเลย ทุกคน
อ่าใช่เดอะฮักกับ Thor อ่ะอาจจะต้อง
The Hulk
มาแน่
The Hulk กับ Thor ใช่ หรือ
ๆอเวนเจอร์ยุคแรกฮอกอายไหมฮอกอายกูก็ชอบไหม
เออหรือฉีกไหมฉีกแล้วไหม Iron Fist
เออ
แต่ว่าตอนเนี้ยตัวเรา
เป็นไปได้นะโฮเลเดอร์มันยังมาเลย
ใช่ แต่ตัวละครที่เราเห็นตอนเนี้ย
してください。それでは。
อันนี้ไป Moon Knight ไปใช้กระบองปุบปับปุบปับปุบปับ
อืม
มิสเตอร์ไนท์อ่ะ
กูอะคิดว่า ตอนนี้เราเห็นตัวละคร basic แบบมันจะมีตัวเล็กใช่ไหมมีตัวกลางๆเราขาดตัวละครบิ๊กเบิ้มตัวใหญ่ กูเลยคิดว่า The Hulk ควรมาโปรเต็มคินงี้ไหมคือถ้ามึงเป็นค่าย Arc System อะแล้วมึงทำ Guilty Gear แล้วก็ Dragon Ball FighterZ อะมึงน่าจะต้องทำตัวละครตัวใหญ่สักตัว นึกออกไหมซึ่งตอนนี้แปดตัวละครตัวนี้ไม่มีตัวละครตัวบิ๊กเบิ้มเลย big boy เลย ถ้าปล่อยตัว
ใช่ใช่
The Hulk ไม่ก็ Juggernaut Colossus อะไรอย่างงี้ก็น่าจะโอเค คิดว่างั้น
To execute
โอ้ยน่าเล่นมีแต่อะไรที่ทำให้
a light round
หายใจไม่ทั่วท้อง
This combo calls in
แต่กูบอกกันนะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเล่นยากเลย หมายถึงการกดปุ่มนะ <laughs> แต่ กูว่าไอ้เหี้ย learning curve มันอะใช้ได้เลยแหละไอ้เหี้ยกูจะบอกให้ ไอ้ assist มันอะแม่งหันษามากเลย